ตามบอลมาเลยฮะ เดี๋ยวบอลจะพาเที่ยว ครับก็ บรรยากาศเช้านี้นะฮะตอนนี้ก็ 8:11 น.นะฮะก็ คือจริงๆต้องรีบไป <laughs> ติดมือถือนะฮะเล่นนู่นเล่นนี่อยู่จนเขาเข้ามานั่งกันเต็มเลยนะก็สนุกดีนะฮะบรรยากาศในปั๊มนะฮะก็คงจะมาทำอะไรสักอย่างไว้กินข้าวเช้าหรืออะไรนี่แหละฮะ ก็โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบเคลียร์งานนะฮะนี่ทำงานนะไม่ได้เล่นเกมแล้วก็เก็บของแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ก็ถ่ายให้ดูนะฮะเช้าวันนี้บรรยากาศ บ๊ายบาย โอเคนะฮะหลังจากผ่านพ้นค่ำคืน อัน ประสบการณ์แปลกใหม่อีกหนึ่งคืนนะฮะก็ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะออกเดินทางไปลุยกันต่อนะฮะกับน้ำตกปลายทางนะฮะที่เราจะไปกันในวันนี้นะฮะโอเคตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบจะ9 โมงเช้าแล้วนะฮะ ก็ ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ ไป let's go มาล่ำลาก่อนมาละ Thank you นะ thank you a lot. Yeah.
Where you from?
Yeah.
Was itu Bali.
Yeah, Bali. Yeah, thank you นะ Thank you. Bye bye นะ Bye bye. Thank you. Yeah. โอเคนะ ไปก่อนนะ Bye bye นะ Thank you. Bye bye. ล่ำลากันให้ครบนะ แล้วก็โอเค ลุย let's go โอเคฮะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะฮะก็ตอนนี้ก็ 9:30 นนะเดี๋ยวกินก่อนแล้วกันนะออกมาจากปั๊มได้ไม่ไกลนะหิวแล้ว ก็ มีร้านข้าวแกงระหว่างทางนะ คือร้านข้าวแกงนี่มันง่ายนะฮะ เราจะกินอะไรเราก็เลือกชี้เอาดูนะฮะมีหลายอย่าง มื้อนี้ประมาณ20 บาท ผัดถั่วนะฮะแล้วก็ไก่ทอด1ชิ้น ถูกมาก เมื่อตะกี้มีคนมาเล่นดนตรีให้ฟังด้วยเปิดไม่ทัน อย่างกับยุโรปเนี่ยกินข้าวไปมีคนดีดกีตาร์ให้ฟังนะฮะ แต่ว่าอันที่จริงนี่ก็คือขอทานนะฮะ ที่นี่จะเยอะมาก ยืนตามถนนเนี่ยทำทีเหมือนเป็นโบกรถนะฮะแต่ก็คือไม่ได้ขอเปล่านะคือเขาพยายามหาอะไรแลกนะครับ เล่นกีตาร์บ้างช่วยโบกรถบ้างอะไรบ้างนะ ก็ว่ากันไปครับเพียบเลย โอเคฮะหลังจากที่เราขับมาเรื่อยๆนะตาม GPS มานะฮะตั้งแต่เช้าก็ 80 กิโลนะฮะก็มาถึงแล้วนะฮะแต่แดมโคบานซีวูนะฮะแต่ว่าอันนี้ให้ดูแค่รูปไปก่อนนะก็คือว่าอันนี้จะเป็นจุดที่ว่าจะเข้าไปน้ำตกนะฮะเดี๋ยวเราจอดรถไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ จ่ายตั๋วจ่าย ticket ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ 25,000 นะฮะก็โอเคไม่แพงเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เดินลงไปทางนี้เลยนะฮะเดี๋ยวตามมันมาเลยฮะไปดูกันว่ามันจะอลังการขนาดไหนนะ โอเค เอา เนี่ยฮะเห็นอยู่ข้างล่างนะ โอ้ขาลงชันขนาดนี้ขาขึ้นนี่ไม่ต้องเอ่ยนะ ตามมาตามมา ว้าวสุดยอดโอ้ยสุดยอดมากนะตรงนี้มันสวยมากนะวิวอ่ะโอ้โหดูดิ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวดูกล้องใหญ่เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูไป สุดยอดเลยอ่ะ ว้าว ว้าว แม่งโคตรชันนะ โอ้โห ชันมากนะตรงนี้นะเดี๋ยวเก็บกล้องก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วฮะคือชันแบบ คือแบบเกือบ90องศา โอ้โหแบบตรงนี้เนี่ยฮะ ชันมากนะฮะ น่าจะประมาณสัก80องศาเห็นจะได้นะแล้วก็ ลึกด้วยดิไม่ใช่ตื้นๆนะฮะ บันไดนี่กะด้วยสายตาน่าจะประมาณสัก100ขั้นนะฮะ โอ้แบบต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะ ร่วงลงไปนี่มีเจ็บนะฮะ หัวฟาดก็อาจจะไม่รอดนะอาจจะเดี้ยงเลยนะ โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวลงกันต่อ โอ้ยตรงนี้อะไรอีกอะ โอ้ยมัน adventure ใช้ได้เลยนะเนี่ยดูดิดูดิดูดิ ใหญ่มากนะ180 องศาเลยนะฮะโอ้ดูดิแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะ เสียดายย้อนแสงไปหน่อยนะฮะ โอ้โหพ่อแก้วแม่แก้วจะชันไปไหนเนี่ย ระหว่างทางที่ลงมานะ เจอแต่บันไดตลอดเลยนะแล้วแบบชันมากนะฮะ โดยเฉพาะอันสุดท้ายเนี่ย ชันไม่พอนะ แคบอีก ดูเอาฮะ เนี่ย โอ้แบบ แค่หนึ่งฝ่าเท้าได้นะ อุ้ยสุดยอดใครกลัวความสูงไม่แนะนำให้มานะ แต่โอเคอะ ใกล้จะถึงแล้วฮะ ก็ไป ลงกันต่อ ร่องน้ำเยอะนะย้อนแสงด้วยเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้นะมีน้ำตกอีกที่หนึ่งนะฮะก็บอก มีค่าเข้าเนี่ย10,000นะฮะแต่ว่าเขามีไกด์ไปด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องเสียตังค์ให้ไกด์หรือเปล่านะ ครับตอนนี้นะฮะด้านหลังบอลก็เป็นน้ำตกกงเต็กนะฮะ ไม่ใช่แบบกงเต็กของจีนนะฮะแต่ว่ามันเป็นชื่อตามนี้จริงๆนะฮะเฮ้ยใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากแล้วก็ที่เห็นด้านนี้นะฮะเป็นแค่ฝั่งหนึ่งนะฮะยังมีอีกฝั่งนู้นแบบติดกันยาวเป็นพืชเลยนะฮะคือถือว่าแบบเฮ้ยแบบคล้ายๆที่รอซูบ้านเราเลยนะเฮ้ยเจ๋งใช้ได้เลยฮะเนี่ยดูดิฮะ สวยเลยอ่ะ มาเล่นน้ำตกกัน
สุดยอดมากนะฮะโอ้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ เฮ้ยสดชื่น เฮ้ยโคตรดีอะฮะ นี่แค่กงเต็กเนี่ย โอ้ยถ้าไปตรงนู้นนะยิ่งกว่านี้ โอเคไปฮะเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าเล่นได้ไหมนะเพราะว่าอันนู้นมันใหญ่มหาศาลเลยนะก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวไปดูดีกว่าไป เอาละฮะตอนนี้เราก็ กลับมาอยู่ในหุบเขาเล่นลับตามเดิมนะ เดี๋ยว ไปเล่นน้ำตรงนู้นกันต่อนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้แดดมันเลยผ่านไปแล้วเลยยังนะฮะเดี๋ยวกลับไปดูกันใหม่ ไปฮะ นี่เจอน้องกลุ่มคนไทยตะกี้นะฮะ มาร่วมกันเปียกกับเรา วู้ อลังการมาก สาวไทยเราสวยไม่แพ้สาวอินโดอยู่แล้วฮะ มาอินโดนี่ยังไม่เคยเจอคนสวยเลยนะฮะเนี่ยเพิ่งมาเจอสาวไทยนี่แหละ โอเค เดี๋ยวหาที่แอบของก่อนนะไม่งั้นมันเปียก แล้วเดี๋ยวว่ากัน ไงบ้างฮะกับน้ำตกที่นี่ฮะสวยงามและอลังการมากนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเราดื่มด่ำกันพอสมควรแล้วนะอยู่ตรงนี้น่าจะชั่วโมงกว่าแล้วฮะก็หนาวฮะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราลงไปแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อไปโบโม่แล้วกันนะฮะชักช้าอาจจะไม่ทันเสียดายนิดนึงนะที่พระอาทิตย์มันย้อนแสงแต่ว่ายังไงความอลังการมันก็ยังคงสวยงามอยู่ดีนะฮะ โอเคไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงกันไปต่อแล้วกันนะฮะไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยพาเพื่อนๆมานะสุดยอดนะฮะที่นี่สุดยอดมาก ตอนนี้มาถึงด่านแรกแล้วนะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นข้างบนไปนะแล้วก็ได้เวลาเหนื่อยแล้วนะ อาบน้ำตกกันเย็นชื่นใจก็เดี๋ยวเตรียมอาบเหงื่อตักน้ำกันต่อแล้วกันนะโอเคไปเจอกันข้างบนเลยแล้วกันนะครับผมไป โอเคฮะตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะฮะตรงที่จอดรถนะฮะ ก็ บ่าย 3นะฮะ จากนี้ไปโบโมเท่าที่ดูในแผนที่ก็น่าจะไกลเหมือนกันนะน่าจะประมาณ150กิโลไม่ต่ำกว่านี้นะฮะซึ่งคงใช้เวลาประมาณ 3-4 หรืออาจจะ5ชั่วโมงนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะยังไงคืนนี้เราก็ต้องไปให้ถึงโบโมนะฮะเพราะว่า อาลิฟนะฮะได้จองโรงแรมไว้ให้แล้วนะฮะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะรีบไปกันดีกว่านะฮะก่อนที่มันจะมืดค่ำไปกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวมีอินเทอร์เน็ตแล้วเช็คดูอีกทีนะฮะว่าระยะทางที่เหลือเนี่ย เท่าไหร่ว่าจะแวะมาดาปาริปุระไม่ทันละเดี๋ยวค่อยไว้พรุ่งนี้หรือวันต่อไปแล้วกันไปฮะไปกันเลยดีกว่า ตายแล้วฮะ GPS เจ้ากรรมนะ พามา ติดนะฮะไปต่อไม่ได้นะฮะเขาทำทางอยู่นะครับ เดี๋ยวพยายาม ใกล้จะค่ำแล้วด้วยเดี๋ยวพยายามหา ทางอื่นดูแล้วกันเพราะว่ายังไงก็ต้องไปให้ถึงโบโมวันนี้นะฮะ แม่งเอ้ยชีวิตไปจนภัยดีเหลือเกินนะ ตามสองคนข้างหน้าไปนะฮะเพราะว่าเขาก็ จะไปทางเดียวกับเรานะฮะแต่ว่าทางมันขาดเขาก็เลยมาอีกทางหนึ่งผมก็เลย รีบขับรถตามเขามาแล้วก็บีบแตรปีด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 นะให้เขาจอดนะ แล้วก็เนี่ยขับตามเขาไปนะฮะ เขาพอดีคนพื้นที่นะเขาก็ต้องรู้ทางลัดอยู่แล้วนะ โอ้โหทางก็สุดยอดนะ แม่เจ้า กูจะประชนภัยไปไหนเนี่ยชีวิต ครับก็โชคดีมากๆเลยนะฮะได้พี่สองคนเมื่อกี้ช่วยไว้นะฮะก็พาลัดเลาะมานะพอดีเขาจะเข้ามาในเมืองด้วยนะฮะก็เลยพามาอีกทางหนึ่งนะฮะซึ่ง GPS ผมก็ใช้ไม่ได้นะเน็ตไม่มีก็ตอนนี้มาอยู่ในเมืองแล้วนะฮะก็มีอินเทอร์เน็ตนะฮะ GPS ก็กลับมาทำงานตามปกตินะฮะก็เดี๋ยวเราก็ขับลัดเลาะไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะถึงโบโมนะฮะไม่น่าจะยากแล้วหวังว่าคงจะไม่เจอปัญหาแบบตะกี้เข้ามาท้าทายอีกนะฮะโอเคไปลุยกันต่อ เนี่ยฮะ ตาม GPS มานะ อย่างน้อยทางลำบากแต่ก็โอเคคุ้มค่านะฮะได้เห็นวิวอะไรประมาณนี้นะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว หนาวดีมากเลยวู้ โคตรนะฮะ แม่งหนาวเชี่ยเลย ทางมาก็ลำบาก นี่อาลีฟ book ไว้ให้นะฮะ แทงเกอร์ไม่รู้ที่นี่หรือเปล่านะ เดี๋ยวหา reception ก่อน โอ้ยโคตรเย็นเลย reception อยู่ไหนเนี่ย แทงเกอร์โอ้ย โอเคแค่นี้ก่อนนะเปลืองแบต เดี๋ยวค่อยว่ากัน คืนนี้ได้นอนในห้องเลยสุดยอดอ่ะ มันหนาวมากนะแล้วก็ โอเคนะแบบโอ้อยากกอดอลิฟสักทีนึงนะแต่อลิฟไม่อยู่นะโอ้แบบอลิฟนะฮะ คนขับรถที่ผมจ้างเขาเมื่อ3 ปีที่แล้วนะวันนี้เขาก็ตอบแทนบุญคุณนะเราส่งเพื่อนเรามาเยอะนะ โอ้ยก็เขาก็ book จองให้นะเห็นบอกจะให้นอน2 คืนนะฮะ ก็โอเคนะฮะอุ่นดีนะใช้ได้เลย เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่าแล้วก็ มากลับมาที่ห้องนะมารวบรวมสติอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าจะเอาไงดีนะโอเคไปเก็บของก่อนแล้วกันฮะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดก็มาแล้วนะฮะอาหารนะครับน่าจะเป็นมื้อที่ ดีที่สุดนะฮะตั้งแต่ออกเดินทางมานะฮะก็20,000 กว่านะฮะก็ถือว่าแพงใช้ได้นะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ น่าจะประมาณ 60 บาท นะฮะก็มี2หนุ่มนะฮะนี่ วินดี้แล้วก็เฮนรี่นะฮะเข้ามาช่วย take care ให้นะฮะ อาหารก็อร่อยดีนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวนั่งคุยกับเขาก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวก็กลับโรงแรมนะฮะ ก็เนี่ยพวกไก่เนื้ออะไรต่างๆก็ว่ากันมา กินข้าวก่อนแล้วกัน สบายฮะ อยู่ในห้องนะฮะกินอิ่ม มีไฟฟ้าให้เสียบนะฮะในห้องอุ่นๆนะฮะแล้วก็ได้อาบน้ำอุ่นด้วยนะฮะ เป็นอะไรที่สบายมากนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรีบเคลียร์งานนะตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งนะใกล้จะ 4 ทุ่มละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นตี 2แหกขี้ตาไปดู ภูเขาไฟตั้งแต่เช้านะฮะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะนานๆทีตี 2โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็เป็นอะไรที่หลากรสชาตินะฮะตั้งแต่ตอนเช้าที่ ปั๊มน้ำมันนะฮะแล้วก็ ไปดูน้ำตกก็สวยประทับใจลำบากหน่อยๆนะฮะเปียกปอนกันไปแล้วก็ระหว่างทางมานี่ก็อีกอรรถรสหนึ่งนะฮะลำบากโอ้โหแบบน้ำตาแทบจะไหลนะฮะกับทางระหว่างทาง ถึงแม้วิวจะสวยแต่ว่าก็ไม่ขอเจอแบบนี้อีกแล้วนะฮะไว้เก็บไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็ปิดท้ายด้วยเนี่ยฮะการต้อนรับอย่าง VIP เลยนะ คือแบบเราก็ไม่ได้คาดหวังประมาณนี้นะแต่ว่าโอเคในเมื่อพยายามปฏิเสธแล้วก็โอเคเขา เพื่อความสบายใจนะฮะก็ตามนั้นไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกวันนะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ good night นะฮะราตรีสวัสดิ์แล้วไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูโบรโมด้วยกันนะฮะหวังว่าฟ้าจะเปิด
แล้วมันจะสวยอย่างแน่นอนนะฮะ หวังว่านะ โอเค สำหรับวันนี้ Good night นะฮะ ขอตัวทำงานต่อ